สวัสดีครับ ตื่นขึ้นมาก็หาเรื่องทำกินนี่แหละ จะกินเพื่ออยู่หรือจะอยู่เพื่อกินก็เลือกเอานะครับ ชีวิตเราเลือกเองได้ วันนี้จัดเมนู ราดหน้าเนี่ยมีเส้นใหญ่อยู่ มีเกี๊ยวนะเดี๋ยวเอามาทอดกรอบ นะครับ หมูก็มีเหลือจากทำบะหมี่เกี๊ยวนะเมื่อวาน ก็เอามาทำเป็นราดหน้าซะเลย นะครับ นะกระทะยังคาหมูอยู่ก็เลยเจียวกระเทียมไปในตัวน้ำมันนิดนึงแล้วก็ เนี่ยใส่น้ำต้มซุป นะน้ำต้มกระดูกหมู เนี่ยนะครับอร่อยก็อยู่ตรงนี้แหละ โอเคจะใส่เท่าไหร่ก็ดูกำลังนะดูกำลังตัวเองก็แล้วกัน นะครับ แต่ทำง่ายๆทำเร็วๆไปนั่งกินตลาดนี่โอ้ยภรรยาบอกว่า เขาขายมันทำอะไรเนี่ยมากมายแล้วเนี่ยแพงจัง เนี่ยสองคนคะน้าแค่3ต้น4ต้นเล็กๆนะครับหมูที่เหลือ นะครับ หวานนำนิดนึง นะ ปรุงรสตามชอบก็แล้วกันนะฮะไม่ต้องไปชิมไม่ต้องไปอะไรนะครับเดี๋ยว เวลาเราราดหน้ามานะชิมแล้วก็เติมเครื่องเอา นะครับ แป้ง ข้าวโพด นะสงสัยจะเป็นแป้งข้าวโพดนะเคยทำแต่แป้งข้าวเหนียวแป้งอะไรนะแป้งมันสำปะหลัง นะครับ วันนี้ใช้ นะฮะเส้นใหญ่เนี่ยเอาหมดดีไหม ภรรยาแกะนั่งลอกไว้ให้แล้วตั้งแต่เช้านะไปเข้าสวนมาเพิ่งกลับ นะครับก็ผัดน้ำมันนิดนึง นะแช่เย็น นะมันก็จะแข็งๆนิดนึงน้ำหยอดหน่อยๆให้มันอ่อนตัว ราดเลยครับนะขอ1จานใหญ่ๆ นะวันหนึ่งก็กินแค่มื้อเดียวนี่เกี๊ยวทอดสัก5แผ่น นะห่อหมูด้วยนะเนี่ยนะครับมีเครื่องปรุง นะไม่หวานก็ใส่น้ำตาลนะไม่เค็มก็น้ำปลา ชอบรสเปรี้ยวก็พริกดองน้ำส้มสายชูหรือมะนาวก็ได้นะครับ